ที่ห้องประชุมเปลืองอนุวานิชครับโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นายสนั่นพงษ์อักษรเพิ่นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับก็ได้ทำพิธีนะครับมอบโล่เชิดชูเกียรติให้แก่พยาบาลดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หกสิบ รายนะครับและบุคลากรดีเด่นด้านทันตกรรมนะครับอีก หก รายรวมทั้งหมดทั้งสิ้นที่รับรางวัลและก็เชิดชูเกียรติในเทื่อนี้นะครับอยู่ที่ หกสิบหก รายนะฮะเพื่อประกาศเกียรติคุณและก็ส่งเสริมให้ผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลและบุคลากรด้านทันตกรรมนั่นเองนะครับ ทั้งนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นก็ได้บอกนะครับว่าเนื่องในวันพยาบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอยกย่องและชื่นชมขอบคุณพยาบาลทุกท่านที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่พร้อมทั้งให้การช่วยเหลือเฝ้าระวังดูแลประชาชนมาโดยตลอดในช่วงปีที่ผ่านมาบ่ว่าสิเป็นการเฝ้าระวังป้องกันการดูแลสุขภาพของประชาชนและการออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยซึ่งนับเป็นการฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจสมควรได้รับการยกย่องเป็นอย่างยิ่ง ทางด้านนางบุษรินเขียนแมนครับเพิ่นเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลกาฬสินธุ์เพิ่นก็ได้บอกนะครับว่าทุกวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือหลายคนเรียกเพิ่นว่าสมเด็จย่านะครับและกระทั่งคณะรัฐมนตรีเพิ่นก็ได้มีมติเห็นชอบนะครับให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีเป็นวันพยาบาลแห่งชาติและวันทันตสาธารณสุขนะครับโดยเพิ่นก็มีคำขวัญนะครับที่ว่าวันพยาบาลก้าวไกลเพราะน้ำใจเล่าพยาบาลเสียสละและบริการตามปณิธานสมเด็จพระบรมราชชนนี ซึ่งได้จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติอาเสรวาสสดุดีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีบริการทันตกรรมและการบริจาคโลหิตพร้อมทั้งบริจาคอวัยวะนะครับเพื่อสั่งสมบุญกุศลอันใหญ่ยิ่งนั่นเองครับ